นี่ครับผมสมาชิกครับผม นี่คือสมาชิกครับผม ครับตอนนี้ก็มาสำรวจ ตอนนี้ไม่มีไข่อ่า มีไข่เป็ดมา หนึ่งฟองนะครับ ไข่เป็ด นี่คือไข่แล้วเนี่ย นี้ก็มีไข่ ไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ นี่ครับผมสมาชิกครับผม นี่คือสมาชิกครับผม เราจะเก็บภาพไว้ในความทรงจำนะครับ นี่ จะมาเก็บไข่ก่อน นี่ วันนี้มากองตรงนี้ครับผม นี่เลย หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบฟอง เป็ดไข่เราปล่อยนะครับปล่อยปล่อยในฟาร์มนะครับ ทุกทุกวันเขาจะ ไข่ไม่เป็นที่นะเราก็ต้องเดินหา เราก็ต้องเดินหาไข่ นะครับ ตอนนี้ก็สิบฟอง ก็ รอบๆไม่มีแล้ว หารอบๆอ่า ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้ถ้าไม่ดูไม่เห็นนะครับ บางทีก็ กลิ้งลงไปในน้ำ เป็ดไข่ ยี่สิบตัวนะครับผม เอามาลองลองลอง ลองเลี้ยงครับลองเลี้ยงดูก่อน ก็ตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เสียดายมาก ไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรครับ อ่า นี่หนึ่งฟอง วันนี้ไข่เยอะมากนี่ครับผมซากครับ ซากเป็ดตายครับ เสียใจมากครับผม ไปเรามาดูในเล้าครับ ในเล้า อ่า วันนี้ก็เพิ่มเป็น สองฟอง อ่า แล้วก็จะมาเขียนนะครับ เจ็ดนะฮะเมื่อวาน เจ็ดเดือนห้า วันนี้วันที่แปดนะฮะแปด เขียนเจ็ดนะครับไม่ได้จดเมื่อวานก็ อันนี้ก็จะเป็นแปดน่าจะเป็นไข่ใบใหญ่ใบใหม่นะฮะวันนี้ เราก็จะเขียนจดไว้ อ๋อ ตรงนี้ต่อ อันนี้จะเป็นที่หกนะครับ ที่หก ที่เจ็ด วันที่แปด เอ้ยไม่ใช่สิเดือนห้า อืม อันนี้วันที่ เจ็ดนะครับ อันนี้ไข่ไก่นะครับ ไม่รู้วันนี้เป็นไข่ตรงไหนนะไม่มี ไม่เห็นไข่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะฮะ ก็นี่ฮะ หิวแล้วหิว ยังไม่ได้ให้อาหารนะ แม่ แค่แค่ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวมาให้อาหารให้